สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าบอนสีขุนศรีคชคงนะคะ ลักษณะเขาก็จะคล้ายๆฮกหลงนะคะ จัดว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกับตระกูลฮกหลงนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเขามีข้อแตกต่างนะคะ ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับขุนศรีคชคงนี้นะคะ จะมีใบนะคะที่ออกจะหนานะคะ หนากว่าฮกหลงนะคะ ฮกหลงเขาจะมีใบที่บางนะคะ และก็การกัดสีนะคะ ของฮกหลงนั้นจะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนขุนศรีคชคงนี้นะคะ เขาจะกัดพื้นใบเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ จะเริ่มกัดเป็นสีแดงนะคะ และก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นกระดูกของใบนะคะ เส้นกระดูกของใบของขุนศรีคชคงนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนฮกหลงนั้นนะคะ เส้นกระดูกของเขานะคะ จะกัดเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ สะโพกของใบหรือหูของใบนะคะ สำหรับ ขุนศรีคชคงนี้นะคะ จะมีหูของใบ นะคะ ที่แคบนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แคบแล้วก็หยักจนถึงสะดือเลยนะคะ ส่วนของฮกหลงนั้นเขาจะ มี รอยหยักระหว่างหูที่กว้างกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับขุนศรีคชคงนะคะ เมื่อโตเต็มวัยแล้วนะคะ จะมีการกัดสี พื้นสีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีขอบใบนะคะ ที่หยักพริ้วนะคะ และจะม้วนไปด้านหลังนะคะเพื่อนๆ จะม้วนไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แตกต่างจากฮกหลงอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ และก็ลวดลายเส้นกระดูกของเขาจะออกเป็นไทยๆมากกว่าฮกหลงนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะสำหรับบอนสีคชคงนะคะ แล้วก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่นะคะ สำหรับขุนศรีคชคงนี้นะคะ จะมีราคาที่สูงกว่าฮกหลงนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ ที่หายากนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนแรกๆนั้นนะคะ เขาจะมีใบนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ จะมีพื้นใบที่เป็นสีเขียวนะคะ และเส้นกระดูกของเขานี่ก็จะออกเป็นสีแดงนะคะ แดงออก เลือดหมูนะคะ แดงเข้มเลยนะคะ เห็นไหมคะ การกัดสีของเขาก็จะเริ่มมาจากเม็ดสีขาวนะคะ เส้นกระดูกก็เป็นสีเขียวเช่นเดียวกับใบนะคะ ใบก็ออกจะหนาเลยนะคะ หนาค่ะ หนากว่าฮกหลงนะคะ ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตที่สะดือของใบนะคะ ตรงรอยหยักระหว่างหูนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีแดงคล้ำนะคะ ออกเลือดหมูนะคะ ใบนี้นะคะ ขอบใบจะไหม้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนตกนะคะทำให้เขานะคะ มีขอบใบที่เปื่อยนะคะ แล้วก็ลักษณะสีของลำต้นนะคะของ บอนสีขุนศรีคชคงนี้นะคะ จะออกเป็นสี นะคะ มีสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลออกชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสะพานด้านหน้านะคะ จะมีเส้นสะพานด้านหน้า นะคะ สำหรับลักษณะก้านใบและลำต้นนะคะ สำหรับบอนสีขุนศรีคชคงนี้จะไปคล้ายๆกับฮกหลงนะคะ แล้วก็ไกลทองประเสริฐนะคะ นารายเรืองภพ นะคะ แล้วก็ อีกหลายตัวนะคะที่จะคล้ายๆกันนะคะ แต่สำหรับบอนสีคชคงนั้นให้สังเกตดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ สังเกตอยู่ตรงนี้แล้วก็เส้นกระดูกนะคะที่เป็นสีเขียวนะคะ และการกัดสีของเขานะคะ ตรงช่องระหว่างร่างแหตรงนี้นะคะ จะออกเป็นสีแดงนะคะ จะไม่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เมื่อมีอายุเต็มวัยแล้วนะคะ ขอบใบนะคะ จะหยักพลิ้วแล้วก็ม้วนไปด้านหลังนะคะ ปลายใบแหลมเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็นบอนสีเก่าโบราณหายากนะคะ ราคาก็นะคะ ค่อนข้างแพงนะคะ แพงกว่าฮกหลงนะคะ เพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ ที่ชื่อว่า ขุนศรีคชคงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับบอนสีขุนศรีคชคงนะคะ ให้กับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สำหรับ การกัดสีของขุนศรีคชคงนะคะ เดี๋ยวเมื่อโตเต็มวัยมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีฟอร์มกอที่ มากกว่านี้เดี๋ยวป้าแต้จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขามีความสวยแล้วก็ข้อแตกต่างจากฮุกหลงอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะป้าแต้จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงต้องพอแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ ก็อย่าลืมช่วยให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้story นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ